สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่น Shadow Gambit The Cursed Crew จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Shadow Gambit The Cursed Crew คือเกมที่เราจะได้รับบทเป็นตัวละครสาวเอเฟีย นางถูกสาปมีดาบปักที่กลางลำตัวนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยยังเป็นปริศนานะครับ เนื่องจากตัวเกมเนี่ยมีความเป็น Real Time Stealth Tactics นะครับทำให้เกมเนี่ยมีความน่าสนใจเอามากๆ ผมได้เล่นมาแล้วจึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ขอเกริ่นในช่วงแรกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยชอบเกม Shadow Tactics มากเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมก็อยากเล่นให้ได้จริงๆ ตัวละครเอเฟียนะครับมีความสามารถที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยมี skill ที่สามารถชักดาบออกจากร่างตัวเอง เพื่อเอาไปโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และมี skill หยุดเวลานะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดูโกงนะครับ แต่ว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียว บรรยากาศในเกมค่อนข้างเจ๋งนะครับ เนื่องจากมันมีความเป็นโจรสลัดนะครับ มีความเป็นแฟนตาซีนะครับ เนื้อหาของเกมเนี่ยจะมีการเล่าถึงสมบัตินะครับ มีการเล่าถึงเรือผีสิงนะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนอชอบบรรยากาศแนว Pirate of the Caribbean เนี่ย เกมนี้เนี่ยก็มีบรรยากาศแบบนั้นนะครับ ให้เราได้อิ่มเอมพอสมควรเลยนะครับ ส่วนตัวละครของเกมนี้เนี่ยแต่ละตัวก็โดดเด่นนะครับ แม้กระทั่งศัตรูนะครับที่ให้เราไปต่อสู้หรือว่าเจอตามเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์น่าสนใจ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็ยังมีความเป็นแฟนตาซีที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ มี skill มีพลังเหนือธรรมชาตินะครับ มีตัวละครที่น่าสนใจนะครับ ตัวเกมเนี่ยเราก็สามารถตามหา item พลังพิเศษนะครับ ซึ่งตัวเกมก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยใช้แผนการเล่นนะครับ เลือกใช้กลยุทธ์ตามสไตล์ที่เราถนัดเลยจุดหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้เลยนะครับ ก็คือการผจญภัยนะครับในธีมโจรสลัดเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยถ่ายทอดในมุมมองจุดนี้ได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ภารกิจต่างๆนะครับ รวมถึงการต่อสู้นะครับที่มีการลอบเร้นนะครับ การต่อสู้ในแบบฉบับของผู้เล่นเอง และจนไปถึงกราฟิกที่มีการทำเป็นแอนิเมชัน art นะครับสวยงามมากๆนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ เกมแนว Real Time Stealth Tactics นะครับ สนุกสนุกนะครับ ผมว่า Gambit The Cursed Crew เนี่ยสนุกแล้วก็ตอบโจทย์ผู้เล่นแนวนี้เอามากๆ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ จุดที่อาจจะทำให้ผู้เล่นบางคนไม่ชอบนะครับ เนื่องจากมันค่อนข้างมีความเฉพาะกลุ่มนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยมันมีสไตล์ของตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแรงในด้านของ gameplay ในด้านของเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่เคยผ่านเกมแนวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเกมเนี่ย มันค่อนข้างเข้าใจยากนะครับดูเล่นยากนะครับต้องมีการวางแผนต้องใช้กลยุทธ์อะไรมากมายนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับของเกมนี้นะครับที่จะรองรับผู้เล่นหน้าใหม่แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนเกมแนวนี้มาอยู่แล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า Shadow Gambit The Cursed Crew เนี่ยเป็นเกมที่ถูกใจและเล่นสนุกสำหรับคุณอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ